าวเป็นรวมตัวกันในภพสุภะถึงสี่ดวง
โอ้โห
ทำให้เรื่องของความราบรื่นง่ายดายความสำเร็จ
อืม
ค่อนข้างเยอะ
มา มาง่ายง่ายอ่าการเงินการงานความรักโอ้โห
อ่า <coughs> มาเยอะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณนี้ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณจอมครับพบกันอีกครั้งนะครับ <coughs> กับรายการวาร์ปทะลุชะตา
วาทลุชตา
และวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้ <coughs> เรามาพบกับชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนพฤษภาคมนี้
ก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับเราสองคนด้วยครับ
ทางช่อง YouTube HORAWARP นะครับ ใครกดไลค์ขอให้รวย ใครกดแชร์ขอให้เฮง ใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเทิด
อ่าพฤษภาแล้วครับอย่าแชร์เชือนให้แชร์เรา
ให้แชร์เราแทนนะครับ
อืม
ชาวลัคนาราศีกันย์โดยภาพรวมในเดือนพฤษภาคมนี้ดาวเป็นรวมตัวกันในภพสุภะถึงสี่ดวง ทำให้เรื่องของความราบรื่นง่ายดายความสำเร็จ
อืม
ค่อนข้างเยอะ
มา มาง่ายง่ายอ่าการเงินการงานความรักโอ้โห
อ่า <coughs> มาเยอะ <coughs> จริงๆราหูที่เป็นอริเนี่ยอาจจะบอกว่าอุปสรรค อุปสรรคที่สุภะเนี่ยมันจะตีได้สองอย่าง
อืม
ศัตรูเราเหิมเกริมมีพลังมากขึ้นก็ได้เพราะเขาสุภะ
อืม อ่า
หรือเขาอาจจะไปจากเราไปดีแล้วอ่ะ
อืม
ถ้าเหมือนกับตีแบบว่าเจ้ากรรมนายเวรคือไปเกิดแล้ว หรือว่าทุกอย่างเขาคลี่คลายแล้วก็ได้ คือมันดีทั้งสองอย่าง
อืม
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันดีทั้งสอง คือมันตีความได้ทั้งสองอย่าง มันขึ้นอยู่กับเราจะทำปัจจุบันกรรมให้มันเป็นแบบไหน
อืม คือโดยอะไรล่ะโดยดาวราหูเนี่ยก็คือถ้า ถ้าจะทำบุญก็อุทิศให้กับคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะเออเพราะว่าเป็นดาวราหูเหมือนผีอะนะอ่าเหมือนผีเพราะฉะนั้นอุทิศลงศพก็ได้อ่าทำบุญลงศพหรือทำบุญเกี่ยวกับไร้ญาติอะไรอย่างนี้ก็จะช่วยให้
อ่า อ่าครับ
ชีวิตดีขึ้นเนาะทุกอย่างดีขึ้น
ช่วงนี้เรื่องช่วงนี้เรื่องการงานค่อนข้างจะราบรื่นนะ ค่อนข้างจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือดี
อืม อืม
แต่ถามว่ามีอุปสรรคติดขัดไหมมี ยังมีในเรื่องการสื่อสารการไม่รู้เรื่องการเข้าใจผิด ความผิดพลาดในเรื่องเอกสารยังมีอยู่
อืม
แต่ว่ามันค่อนข้างจะราบรื่นกว่าเดิม และก็เรื่องแม้แต่เรื่องตัวเองเนี่ยก็ก้าวหน้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นอ่า
อืม เออเพราะว่า อ่ามีความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยจากที่อื่นไปอีกที่หนึ่งนะไปที่ใหม่ๆเนี่ย
อ่า แต่ช่วงนี้ถ้าเกิดใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะดีมากเป็นพิเศษ
อ่ามีโอกาส
อ่าถ้าทำงานที่ไม่ค่อย ถ้ามันเป็นไทยแท้ๆเลยอาจจะมีอุปสรรคเยอะหน่อย
อืม
แต่ถ้างานนั้นเกี่ยวพันกับบริษัทต่างประเทศหรืออะไรที่มันต่างชาติเนี่ย
อืม อืมอืม
จะดีจะราบรื่น อ่า เรามาเช็คการงานด้วยไพ่กันเพื่อ confirm อีกที ดวงการงานของชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนพฤษภาคมนี้ โดยภาพรวมจะเป็นอย่างไร
แต่ชักจากดวงน่าจะดีเจริญก้าวหน้าไปในที่ใหม่ๆ
โอ้โดยภาพรวมก็คือถึงถึงบอกถึงแม้จะมีอุปสรรคจริงๆไพ่แฮงแมนเนี่ยถ้าเป็นไพ่ปกตินะ
อืม
สำรับปกติคือจะมีอุปสรรค แต่นี่มันเป็นสำรับพิเศษคือ after tarot
อ่า
มันเป็นสำรับที่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังไพ่ทาโร่ปกติ
อืม
อ่าอันนี้ก็คือว่าแม้จะมีปัญหาติดขัดอยู่ก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือเห็นไหม
อืม อ่า
ผู้ชายคนนี้ถูกแขวนตีลังกาอยู่แต่ก็มีผู้หญิงเอาข้าวเอาน้ำมาให้
อ่า
ดังนั้นเรื่องการงานแม้ยังติดขัดอยู่ก็มีคนช่วยเหลือก็คือภพสุภะนี่แหละมันทำให้ว่า
อืม อืม
จากที่ว่ามันติดขัดไปต่อไม่ได้ก็มีทางออกแล้วมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วคือเริ่มดีขึ้น
อืม อืม อ่า อ่า มาดูเรื่องความรัก
การเงินก่อนสิครับ
อ๋อการเงินการเงิน
อ่าการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวศุกร์
ดาวศุกร์ก็อยู่ใน
ตอนนี้อยู่ในภพสุภะ
ภพสุภะก็ถือว่าดีอ่ะ
ก็คือการเงินก็เรียกว่าอะไร
มั่นคงขึ้น
เจริญขึ้น
แล้วมั่นคงด้วย
คืบหน้าขึ้นก้าวหน้าขึ้นอ่าและก้าวหน้าไม่พอยังเป็นเกษตรคือมั่นคงด้วย
อืม อืม อ่ามีความมั่นคงอ่าอันนี้
เอ่อคือเงินช่วงนี้เนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงจะได้จากทางแม่เป็นผู้ชายจะได้จากทางพ่อ
อืม อืม
คือถ้ามีผู้ใหญ่ช่วยเหลือจะประมาณนี้แต่ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือก็อาจจะแปลว่าเจ้านายหัวหน้าหรือคนที่มีอำนาจมากกว่าเราเนี่ย
อ่า มากกว่าอืม
เขาก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเปิดช่องทางการเงินให้ดีขึ้น
อืม
ราบรื่นขึ้น
แล้วยังไงมั่นคงอยู่แล้วเพราะว่าอยู่ในเป็นเป็นเกษตรด้วย
อ่า
อยู่ในในในเกษตรที่เป็นโอ้เรือนภพภพดีไง
พบดีๆอ่ะ
ภพดีๆอืม
ส่วนใครตกงานอยู่และอยากจะมาค้าขายธุรกิจของตัวเองช่วงนี้ให้เน้นงานที่เกี่ยวกับลูกค้าต่างประเทศ
อืม
ขายของสวยๆงามๆก็ได้
อืมขายของสวยๆงามๆนี้เน้น
แต่ขายของที่เกี่ยว เออมีกลุ่มลูกค้าเป็นคนต่างประเทศ
อ่า
อ่าแล้วจะค่อนข้างดี
อันนี้อันนี้สำคัญ
อ่ามาดูดวงการเงินด้วยไพ่กันนะครับชาวลัคนาราศีกัน ดวงการเงินในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรของชาวลัคนาราศีกัน โอ้เห็นไหมดวงการเงินถึงเส้นชัย
มีคนช่วยเห็นไหม
มันไม่เชิงมีคนช่วยแต่มันเหมือนกับเราทำสำเร็จแล้วแล้วมีคนมาแสดงความยินดีอ่าเนี่ยเห็นไหมก็คือการเงินเราไปได้ดีนะ
อืม อืม เออ เออ ก็ถือว่าเนี่ยอยู่ในเกษตรอยู่ในเกษตร
พอมาอยู่กับไพ่แฮงแมนมันฟังดูเหมือนไม่ดีแต่พอการเงินดีมันอาจจะแปลว่างานเนี่ยอาจจะอยู่ที่เดิมในเชิงเหมือนกับว่าเบื่อสภาพแวดล้อม
อ่า
แต่ว่าเงินดีอ่ะก็ทำต่อไปก่อนอ่ายังยังไม่ต้องเปลี่ยนอ่า
เพราะว่าก็ไม่ได้เดือดร้อนเพราะว่ายังไงมีคน support ไง
ไม่ได้เดือดร้อนมีคน support อยู่อ่า
อ่าแม้งานจะมีปัญหาก็มีคน support นะ
เงินตอนนี้ดีแต่ว่าถ้าจะติดขัดก็ติดขัดเพราะว่าพระราหูก็อาจจะเหมือนกับว่าเรา
อ่าก็ไปมูหน่อย
เราต้องมูหน่อยอ่า
นะเออไปมูหน่อยไปมูหน่อย
เพราะช่วงนี้ดาวเกตทับตัวไงอ่ามูหน่อยก็จะดี
อ่าอันนี้ก็มึนๆนิดๆนะ
อาจจะงงๆหน่อยช่วงนี้ก็เน้น ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืมเพราะจริงก็ครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวเกตอยู่ในเรือนการเงิน
อ่า อ่า
ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะในเรือนการเงินก็ดี
ก็ดีมาทับตัวก็ดี
อ่าพอทับตัวก็ดี
ก็คือดีคนละอย่างอ่า
อ่าดีคนละแบบนะช่วงปลายเดือน
<coughs> ก็คือยังไงก็เน้นสวดมนต์ขอพรสวดมนต์เก้าจบ
อืม อ่า
อ่าหรือทำบุญเก้าบาทเก้าสิบบาทเก้าสิบเก้าบาทอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวเกี่ยวกับเลขเก้าก็คือจะดี
อืม อ่า อ่า อ่า
ต่อมามาดูเรื่องความรักของชาวราศีกันกันบ้าง
อืม ความรักเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยติดอยู่ที่อลิ อืม
ติดอยู่ที่อลิ
อืม
มัน
ก็คือความรักอาจจะแบบว่า
คุยกันไม่รู้เรื่องป่ะอ่า
อื ม มีมี conflict นิดๆเออมี
มีคอนฟ lict มีความขัดแย้งอ่า
conflict นิดๆเออ ก็ด้วยอาจจะอยู่ไกลกันหรือเปล่าหรือว่า
อ่า
มีความเห็นไม่ลงกัน อันนี้ก็ก็จริงๆมันเล็กน้อยนะ เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยมันอยู่ในอริมันก็ไม่น่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรมากนะ
แต่ว่าสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ไม่มีแฟนนะ
อืม
ดาวปุตตะคือดาวเสาร์เนี่ยคือดีนะเป็นเกษตรมั่นคง
อืม
แล้วก็มีดาวมาตีโกนดาวเสาร์ตั้งสี่ดวง
โอ้โห
ก็แสดงว่าถ้ายังโสดสนิทจริงๆนะ
อืม
จะมีทั้งเรื่องงาน มีทั้งเรื่องเงินมีทั้งเรื่องต่างประเทศเรื่องผู้ใหญ่
อืม อืม
เรื่องวินาศเรื่องศาสตร์เร้นลับเรื่องอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมาช่วยให้ความรักเนี่ยมันมีเข้ามาเยอะ
อ่า อ่า
เพียงแต่ว่าถ้าใครมีคู่แล้วเนี่ยระวังปัญหาความขัดแย้งหน่อยแค่นั้นเองอ่า
อืมอืม นิดหน่อย นิดหน่อยมาดูไพ่นิดนึง confirm ว่าเป็นไง
งั้นเรามาดูไพ่ confirm สำหรับคนโสดสนิทจริงๆชาวลัคนาราศีกันย์ดวงความรักจะเป็นอย่างไรในเดือนพฤษภาคมนี้
อ่า ให้เกิดความชัดเจน
โอ้คนโสดสนิทจริงๆได้ไพ่สิบเหรียญ
โอ้โห ถือว่าเยี่ยมเลยนะ
โอ้ก็คือว่า
นะ
ไม่ใช่สิมันมันเหมือนกับว่าช่วงเนี้ยเน้นเรื่องงานเรื่องเงินไปก่อน
อ่า
ยังเรื่องเรื่องความรักยังไม่ต้องเน้น
ก็คือโสดอยู่ไง ไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปอะไรมากเพราะช่วงเนี้ย
สนใจใครอ่าก็คือตอนนี้โฟกัสเรื่องทำมาหากินเริ่มตั้งตัว
หรือไพ่ก็จะไพ่จะบอกประมาณว่าประมาณเดือนสิบหรือเดือนตุลาเนี่ยคนโสดถึงจะมีความรักเข้ามาแล้วก็ช่วงนี้เน้นเรื่องงานเรื่องเงินไปก่อน
อ่า อ่า อืม
คืออารมณ์ประมาณว่าถ้ารวยเนี่ยรักจะมาอ่ามันอย่างนี้เลย
โอ้ รวยเลือกได้ไม่เป็นไร
รวยแล้วเลือกได้อ่า
เออ รวยแล้วเลือกได้
แต่สำหรับคนโสดที่มีคนคุยล่ะความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปชาวลัคนากันที่โสดและมีคนคุยในเดือนพฤษภาคมนี้ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร
อืม
โอ้โหถือดาบมาเลย
อืม แน่
ระวังมีทะเลาะเบาะแว้งนะมีปากเสียงอ่าระวังมีปากเสียงช่วงนี้อาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องพุธกับราหูเจอกันไง
อ่านิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย อ่า อันนี้เป็น
แล้วพุธคือตัวเองราหูคืออลิ
อ่ะ ราหูคืออริ อืม ก็ทำบุญหน่อยนะ
อ่าเนี่ย
มูเตลู อย่างเช่น นะ ไป อ่า ทำบุญลงศพ อ่า ทำบุญกับศพไร้ญาติ อย่างนี้อ่า
อ่า
อันนี้ก็ ก็จะช่วยให้ ให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ย เบาบาง
เบาบางอ่า
อ่าเบาบาง
แล้วไพ่นี้มันเป็นไพ่แห่งการก็ซิบนินทาด้วยแล้วและเลขสี่แปดมันเป็นเลขแห่งการเข้าใจผิดคือเวลาเราอาศีกันคุยกับใครอยู่เนี่ยระวังโดนเข้าใจผิดเขาอาจจะถูกคนที่สามเนี่ยพูดถึงเราในทางไม่ดีแล้วก็เกิดเข้าใจผิดกัน
อ่า อืม อ่า เพราะฉะนั้น
ไอ้ตรงเนี้ยต้องระวัง
เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าอะไร นินทาเป็นเรื่องธรรมชาติ อย่าไปใส่ใจ
อ่า
อ่า
ก็คือต้องต้องแก้เรื่องดาวนอกจากราหูก็ต้องแก้ดาวพุธด้วย
อืม
แก้ดาวพุธเนี่ยไปไหว้ พระปางอุ้มบาทที่วัดอินเลยหลวงพ่อโตวัดอินไปไหว้
องค์ใหญ่ๆไว้ก่อน
เอาองค์ใหญ่ๆอ่ะก็คือขอพรให้
อืม องค์ใหญ่ๆไว้ก่อน
ขอพรให้ทุกอย่างราบรื่น
อืม
ช่วงนี้ให้แก้เหมือนดาวพุธเป็นกาลีเลยให้แก้เหมือนคนเกิดวันเสาร์เลย
อ่า คือทำทำบุญกับอ่าพระปางอุ้มบาทแต่จริงๆคือ
พระปางอุ้มบาทอ่า
วัดหลายๆวัดก็มีนะมีมีอยู่แล้วพระประจำวันอ่ะอ่าเพราะฉะนั้นก็ตรงนั้นถ้าสะดวกตรงนั้นก็ได้แต่ถ้าใครที่อยู่ในกรุงเทพหรือใกล้กรุงเทพ
เออ เออ เออ
มาวัดอินทร์ก็จะได้มีพระองค์ใหญ่
อ่าถ้ารู้สึกมีศัตรูหมู่มารหรือมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องการสื่อสารการพูดคุยให้ดีเลยปล่อยปลาดุกสิบเจ็ดตัว
ๆอืม โอ้โหกำลัง
ในวันอาทิตย์ในวันอาทิตย์เพื่อกลับให้ดาวพุธที่มันเสียเนี่ยกลายเป็นสี
อืม อ่าเป็นกำลังดาวเสาร์ไอ้ยดาวพุธอ่ากำลังดาวพุธเลย
อ่า อ่าประมาณนั้นก็จะดีขึ้นอ่ามาดูราศีกันที่มีคู่แต่งงานมีแฟนเรียบร้อยแล้วความสัมพันธ์กับคู่ครองในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไร
อืม จากแนวแบบขัดแย้งนิดๆจะเป็นไง
โอ้โหเหมือนเหมือนเครียดอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
ดูดิโอ้โหเหมือนเหมือนฝันร้ายแต่ไพ่ใบนี้คือเครียดไปเองนะอันนี้ที่ว่าเจอตุ๊กแกปีศาจนี่คือฝันนะ
เออคิดอ่า อ๋อ
ไม่ใช่เรื่องจริงนะ
คือคิดไปเอง
คือราศีกันเหมือนจิตตกคิดไปเองว่าคู่เขาจะอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าคู่นั้นไปตกอลิด้วยไง
อ๋อ อ่าใช่ใช่อันนี้
และอลินั้นเป็นราหูอีกราหูคืออะไรเหมือนมีพลังแฝง
ด้วยภาวะที่คิดไปเองอย่างนี้ก็ต้องพยายามตั้งสติให้ดีๆอ่าเพราะฉะนั้นหันหน้ามาคุยกันนะ
เออ เหมือน เหมือนดาวพฤหัสมันไม่ใช่คู่อย่างเดียวมันเป็นพันธุด้วย
อืมอืม
คือพันธุมันก็แปลว่าที่บ้านก็ติดอลิ
อ่า
รู้สึกเหมือนอยู่บ้านไม่ได้บ้านมันร้อน
อ่า
เออมันเหมือนอะไรก็แบบ
อันนี้ก็ อัน
แต่ดูจากไพ่เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมันมีความฝันที่มันฝันร้ายฝันร้ายอย่างนี้แนะนำสวดบทมหาจักรพรรดิ
นี่
เพราะว่าอะไรความร้ายความ ความความเครียดหรือสิ่งไม่ดีเนี่ยมันเป็นลงที่ความฝันแทนตื่นมาจะได้ไม่มีอะไรไงเพราะว่าไปไปเคลียร์ในฝันหมดแล้ว
แต่จริงๆคือในในในฝันเนี่ยก็ถ้าอยากจะให้แบบ
อ่า
ไม่ไม่ฝัน อ่าฝันฝันไม่ดีอย่างเงี้ยนะ
อ่า
ก็คือสวดมนต์ก่อนก่อนนอน
ก่อนนอนอ่า
คือยังไงเนี่ยคือทำให้จิตใจสงบเพราะฉะนั้นในการสิ่งที่มันร้ายๆเนี่ยมันก็จะไม่เข้ามา
เออไม่ใช่คือ อ่าเพราะว่าไม่ใช่เพราะช่วงนี้ราศีกันเนี่ยดูทรงจะมีปัญหากับผี
อ่า อืม
มีปัญหากับสิ่งที่มองไม่เห็นดังนั้นควรจะสวดบทที่ในเชิงว่าแผ่เมตตาให้เขาเยอะๆก็เลยแนะนำบทมหาจักรพรรดิเพราะบทมหาจักรพรรดิจะทำให้
อ่า อืม
ผีหรือดวงวิญญาณได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้นนอกจากเขาจะไม่ทำร้ายชาวราศีกันแล้วยังจะมาช่วยให้โชคอีก
อ่า อ่า อ่า
อ่าบางคนถูกหวยด้วยก็จบการรายงานข่าวชาวราศีกันต่อเพียงเท่านี้พบกันใหม่ชาวราศีต่อไปวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
อันนี้ครับ สวัสดีครับ